ตอนที่ 25นี่คือตำหนักอะไร ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กลง เต็มไปด้วยกฎเกณฑ์วิถีเซียน ทั้งอุดมไปด้วยธาตุไฟอบอุ่น หรือว่านี่คืออุปกรณ์เซียนแท้ มันต้องวิเศษระดับไหนกันถึงป้องกันแสงวิบากได้ ทุกท่าน แสงวิบากจบลงแล้ว พวกเราออกไปสังหารเทพผู้ชั่วร้ายได้แล้วค่ะ อุปกรณ์เซียนแท้ ของแท้แน่นอนเลย ได้ยินมาตั้งนานแล้วว่าเบื้องหลังฮั่วกั๋วมีผู้เหนือกว่าจื้อจุนท่านหนึ่งอยู่ พอได้มาเห็นกับตาตอนนี้คงเป็นอย่างนั้นจริง ไม่ทราบแม่นางเป็นเซียนแล้วใช่ไหม เซียนอะไร เซียน ท่านผู้นั้นน่ะไม่จำเป็นต้องลงมือสังหารเซียนได้เถอะ แม่นาง ตำหนักเทพนี้ได้มาจากที่ใด เจียงเสวี่ย ขอฉันยืมดูได้ไหม กลิ่นอายที่น่าหวาดกลัวขนาดนี้สูงกว่าเจ๋อจุน ให้ความรู้สึกไม่ด้อยไปกว่าเทพผู้ชั่วร้ายเลย กึ่งเซียน ไม่ได้ อุปกรณ์เช่นนี้ไม่ควรให้ใครหยิบยืมโดยง่าย ของชิ้นนี้ผู้อาวุโสท่านหนึ่งมอบให้ฉัน วางใจเถอะ ฉันไม่กล้าฉกฉวยไปหรอก เฮ้อ วาสนาเช่นนี้น่าอิจฉาจัง บันไดสู่เซียนเป็นวาสนาใหญ่ แต่ก็อันตราย เดิมทีจะตักเตือนให้พวกท่านถอยหลังกลับ แต่ในเมื่อมีผู้สูงส่งอยู่เบื้องหลัง ก็คงไม่มีสิ่งใดผิดพลาด หากมีโอกาสสำเร็จเซียนแล้วจะต้องไปคำนับเจ้าของตำหนักนี้แน่นอน แสงวิบากสลายไปแล้ว ตอนนี้พวกเราขึ้นไปได้แล้วล่ะ วาสนาเซียนพวกเราก็คว้ามาได้ เทพผู้ชั่วร้าย วันนี้ฉันจะกำจัดแกที่เป็นภัยพิบัติของฟากฟ้าแทนผู้อาวุโสหลี่เอง อีกเพียงก้าวเดียวฉันก็สำเร็จเซียนแล้ว ดูซิว่าใครจะกล้าขวาง แกไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพลังของท่านผู้นั้นเลย ฉันไม่สน ขึ้นบันไดจบ ฉันก็จะกลายเป็นเซียน มันจะสังหารเซียนได้หรือไง ฮ่าฮ่า พลังในร่างกายฉันกำลังแปรเปลี่ยนเป็นพลังเซียน วิถีเซียนกำลังชำระทุกสิ่ง เขากำลังจะกลายเป็นเซียนแล้ว แม่นาง ฉันชื่อเจียงเสวี่ย ฝากไปบอกผู้อาวุโสท่านนั้นด้วย ว่าฉันยินดีรับใช้เขา แม้แต่เทพผู้ชั่วร้ายยังเป็นเซียนได้ เส้นทางแห่งเซียนเปิดกว้างขนาดนี้เชียวเหรอ วาสนาฟ้าประทานที่ยิ่งใหญ่ในที่สุดสวรรค์ก็ไม่ทรยศความพยายามของพวกเรา เราจะทำยังไงกันดีคะ เทพผู้ชั่วร้ายจะกลายเป็นเซียนแล้ว เชื่อในตัวผู้อาวุโสหลี่ ต่อให้เป็นเซียนก็ไม่มีอะไรต้องกลัว ฉันกำลังจะได้เป็นเซียนแล้วจริงๆ วิถีเซียนไหลเวียนเข้ามาอยู่ในร่างกายฉัน ฝูงปลาหลงเข้าแหแล้วรวบได้ อึฟ อ้า ทำไมพลังฉันถึงลดลง ไม่ ไม่ แกต้องการอะไร นี่มันไม่ใช่วาสนา แต่นี่มันเป็นกับดัก แท่นบันไดสู่เซียนสร้างขึ้นโดยอาณาจักรเซียน แกทำเช่นนี้ไม่กลัวอาณาจักรเซียนเล่นงานหรือ มดแมลงล้วนต้องกลายเป็นหุ่นชั่งใจของฉัน แล้วต้นไม้โลกาจะไร้รากฐาน คว้ามาได้อย่างง่ายดาย เฮ้อเฮ้อ กองทัพของฉันจะบุกทลายชายแดนใต้อาณาจักรเซียน กลับมาแล้ว กลับมาหมดแล้ว ฮ่าฮ่า เลือดเซียนแจ้งสวรรค์ ใครมันกำลังทำให้แท่นสู่เซียนวุ่นวาย มันผู้นั้นสร้างกลไกสังหาร คิดแผนร้ายต่อพวกเรา โปรดทวงความยุติธรรมให้แก่พวกเราด้วยค่ะ แกเป็นใคร สร้างกลไกสังหารที่แท่นสู่เซียน ตั้งใจจะท้าทายอาณาจักรเซียนเหรอ แม้แต่แมลงปีกมันอย่างแก ก็กล้าตั้งตัวเป็นตัวแทนอาณาจักรเซียนคิดจะข่มขู่ฉันหรือไง ไสหัวไปซะ เป็นแค่ร่างเงาอย่าสะเอะมายืนตรงนี้ นี่คือร่างจริงของฉัน ไอ้อีตัวไหนยังมีฤทธิ์เดชก็สำแดงเข้ามา สวรรค์ คนเช่นนี้ทำไมจึงได้เป็นเซียน เขตใต้ของเราจบสิ้นแล้วหรือไร มือสกปรกดำมืดเข้าครอบงำท่านผู้นั้น จะยังไม่ทำอะไรอีกเหรอ ผู้อาวุโสหลี่เตรียมการไว้นานแล้ว